ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้าพ่อมินี่กำลังสิ ขึ้นเล่า
สบายดีพี่น้อง สวัสดีสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย
นี่มามาเอาค่ะเอาแกะเกาะพี่ได้ เอาเกาะนี่
ไข่ก็บ่ให้ไข่พี่น้องเอ้ย
ไข่บดคืน
โอ้ยครับ
ไปแส่อยู่งานศพมาผัดไข่ <coughs> เบิ่งไหม
มันหมูเด้
ของลุงนี่คือวิทย์ เราก็พี่ออกได้ลุงนี่ เป็น เขางู แหว่งงับลง
ของเราเพื่อนใหญ่ของเราเลย
อะไรยังวะยังวิน อืม ใครอีกเลย
หวานก้าพี่น้องเอ้ย ผมกินยังหมดเลยใส่เขาแนวเก่าในสามปีแล้วพี่น้องเอ้ย
จะมูทำไมบ่ อย่าว่าโอ้ย บ่แม่นสิมาย่อเขาเลยพี่น้องคือมาซ่องเบิ่งเขา
พอได้กินหรือว่า
มาซ่องเบิ่งเขาอ่ะมันสิกุ้มอยู่บ่
ยังลืมไป
มาแต่งานศพไข่เบิดคืนว่าซั่น ห้ามไข้ห้ามป่วยเพราะว่าน้ำในไหนามันสิบกแล้วพี่น้องบัดนี้ คันสิทาพลก็จักยามใด คันสิ คันสิดูดน้ำเอาในน้องก็ได้อีดอกหางมันกระเทินมันดำตาเดียวเนาะ ก็สิมาคนจักคนสายยาง ไปดูกระถึกหนึ่งเนาะก็เลยว่า มันกระเทินมันมีน้ำเลยให้พระว่านซาวะ บ่ได้แซ่ดอกฮะสิเอาลงน้ำแล้วก็เสอะเขารีบมันขึ้นแล้วก็ เอาไปหว่านโลดไปแส่คาตา อ่าตะ ซุ่มเล็กๆเลือสาวเอามาเอาสองเอ้า
นั่นพวกว่าล่ะ
เฮ้ย มันตาย
เนาะ
มันพ้นตกแล้วมันนั่นน่ะเด้พี่น้อง พ้นตกแล้วมันตายแท้มันยังน้อยเอามา เพชรลุงเอาใหายสาวกว่าโต เอามาเลี้ยง สาวกว่าโตมันเหลือสาว ตายนำ มันยังน้อยแห้งเลย ขั้นขั้นซ้ำนี่นะเออนี่ก็ยังอะไรอยู่ <coughs> หิวแล้วล่ะ หิวแล้ว เนี่ยเราเคยเกลือแต่เช้าเลย
ไม่กัดไง
เดี๋ยวเฮาหนึ่งข้าวสุก งานแล้วไปนอนเป็นหมู่อัน เพื่อเราเนาะผู้ลูกเสียนะ หนึ่งข้าวสุกจังสิลงไปซอยเพิ่นล้างหมูแล้วก็ แส่ข้าวเอาข้าวลง เบยเจ้าสิจุ่มน้ำก่อนบ่หรือว่าว่านโลด หึ จุ่มเอาข้าวรีบมาหลอกนะอืม จุ่มแล้วก็สิเสอะไว้มันจะได้น้ำแล้วก็ว่านเนาะ มันเสาะ อันอันไปเสไว้แล้วก็คันไปเสสามคืนหลังมาเสอะโอ้ไว้สามคืนแล้วโอ้ มันบ่จะออกปีแล้วนะ
เอารุ่นนะบ่ออกพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเอารุ่นใหม่
ต่างเขาอยู่ เขาเนี่ย
<coughs> ได้เคยน้ำมักจับก็มี
นี่
เห็นหัว
ลวดไฟมันยังง่ายง่ายกว่า
ลวกก็ได้แสงเสร็จเขาโลด หมายรถเป็นยังไง
ไปพี่น้อง
เออไปลบอัน เขาอัดรถนะงูจอโอ้ย
ให้นำให้เจ็บให้นะ
เอาน้ำ น้ำลงไปดื่มก่อนน้ำพ้นนะพี่น้องหาโต่งมือนะ
ลูกหนึ่งวะ
ไปไหวตูบจ้าแล้วอย่าไปไหวได้ทางของหมูแมงวันตอม ไหวตูบหน่อย ไปสวยเขาก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัดภาพมาอีกที่พี่น้องเนาะ เอ้าคือออกได้วะไก่ซุ่มเลย คือว่าอัดไว้อย่างดีเลย บินออกเฉยบ่ เก่งขนาด ไขประตูก่อนพี่น้องเอ้ย มาออกมา ซุ่มไก่อยากออกเลยพี่น้องเอ้ย ปิดไฟก่อนออกมาเด้อออกมาเด้อ บางตัวก็บ่ทันออกบางตัวก็ออกไปได้ เก่งแท้ ใช้ประตูข้างในก่อน เบิ่ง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  ออกมาออกมา ตัดผ้ามาอีกทีพี่น้อง นั่นจะเกลือหมูแม่พันธุ์แล้ว ไถซะก่อนมาเนี่ย เอาไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ เสี่ยวก้ามานี่พี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดี ตอนว่านตอนคาดถ้าเบิ่งทั้งสองน้องมินี่พี่น้องเนาะ หนูหน่อยไปปล่อยงูมาให้แล้วผม